สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ ในการปล่อยแพะปล่อยแกะไปเลี้ยงแบบไร่ทุ่งเหมือนเดิมครับ เลี้ยงแบบไร่ทุ่งก็มีข้อดีและข้อเสียเหมือนกันนะครับ ข้อดีที่เกษตรกรควรเลี้ยงแพะแกะเห็นบ่อยๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จบ่อยๆ ก็คือ เราไม่ต้องตัดกระถินนะครับ ไม่ต้องตัดกระถิน ไม่แพะให้แกะกินหรือไม่ต้องตัดหญ้าไม่แพะให้แกะกินครับ ลดความเหนื่อยล้าได้เช่นกันนะครับ ในช่วงการหลังเก็บเกี่ยวข้าว แล้วก็จะปล่อยแพะปล่อยแกะออกมาเลี้ยงอย่างนี้นะครับ ปล่อยมาเลี้ยงก็มีข้อดีหลายๆอย่าง ต่อมาข้อดีก็คือ แพะแกะได้ออกกำลังกาย ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ เวลาเขาเดินเดินไปเรื่อยๆเขาก็จะออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนแพะเหมือนแกะที่ขังคอกไว้นะครับ ขังคอกไว้เขาก็เดินเฉพาะในคอกเท่านั้น แต่แพะแกะที่ปล่อยเลี้ยงแบบไร่ทุ่งเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆ ไปหากินต้นไม้ต้นหญ้าเองตามธรรมชาติ แบบนี้นะครับ คือแพะแกะเลี้ยงแบบไร่ทุ่ง ร่างกายจะแข็งแรงกว่าแพะที่ขังคอกหรือว่าแพะที่ยืนโลงครับ ข้อดีต่อมาก็คือนะครับ เราไม่ต้องเก็บมูลแพะหรือว่าเก็บขี้แพะนะครับ เพราะว่าแพะแกะที่ปล่อยออกมา เขาจะมาถ่ายอุจจาระหรือว่าถ่ายมูล หรือว่าขี้ใส่พื้นใส่ไร่ใส่นาเองนะครับ แทนที่เราจะขังคอกไว้ให้แพะแกะอุจจาระหรือว่าขี้ใส่โรงเรือน ใส่บริเวณคอกบริเวณฟาร์มนะครับ เราก็ไม่ขังคอกไว้ครับ เราก็จะปล่อยเลี้ยงให้เขามาถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ แล้วก็ถ่ายมูล ลงในไร่นาครับ ไร่นาก็อาจจะมีความสมบูรณ์ เวลาเราปลูกข้าวไถไร่ไถนาก็จะเป็นปุ๋ยในธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ข้อดีอีกแบบหนึ่ง ต่อมาก็ข้อเสียครับ ข้อเสียในการปล่อยแพะปล่อยแกะออกมาเลี้ยง ในการปล่อยแพะปล่อยแกะออกมาเลี้ยงนะครับ ข้อเสียที่เห็นได้บ่อยๆก็คือ แพะแกะจะไม่อ้วน สังเกตดีๆนะครับ แพะแกะจะไม่อ้วน ไม่เหมือนแพะแกะที่ขังคอก หรือว่ายืนโลง เขาจะเดินในที่แคบๆ กินอาหารในที่แคบๆ แล้วก็ร่างกายเขาก็จะสมบูรณ์ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ส่วนแพะส่วนแกะที่ปล่อยเลี้ยงแบบไร่ทุ่งนั้น จะไม่ค่อยอ้วนนะครับ จะไม่ค่อยอ้วน และข้อเสียต่อมาก็คือครับ ส่วนมากแพะแกะแบบไล่ทุ่งนี้ จะมีโอกาสเป็นพยาธิได้มากกว่าแพะที่ยืนคอกหรือว่าแพะที่แพะที่ขังคอกนะครับ จะเป็นพยาธิบ่อยนะครับ แพะที่ปล่อยเลี้ยง เพราะว่ามีโอกาสกินไข่พยาธิเข้าไปในกระเพาะอาหารในลำไส้ เมื่อแพะแกะกินไข่พยาธิเข้าไป ซึ่งไข่พยาธินั้นพยาธิจะวางไข่ที่ใต้ใบไม้หรือว่าใบหญ้านะครับ แกะแพะกินเข้าไปแล้วก็จะไปสะสมในลำไส้ในกระเพาะอาหาร แล้วก็จะไปฟักตัวแตกตัว เป็นตัวพยาธิตัวเล็กๆ แล้วก็จะไปดูดซึมแร่ธาตุอาหาร ไปแย่งอาหารของแพะของแกะ ก็ทำให้แพะแกะมีร่างกายที่ทรุดโทรมอ่อนแอ แล้วก็มีอาการป่วยบ่อยนะครับ จะเป็นป่วยด้วยสภาวะอากาศหรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ต่างๆ หรือจะป่วยด้วยโรคต่างๆ นั้นนี่เราก็ต้องรีบรักษาโดยด่วนนะครับ เพราะว่าพยาธิครับเป็นตัวหลักที่ทำให้แพะแกะป่วยครับ ดังนั้นนะครับ เกษตรกรคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะต้องตระหนักให้ดีครับ ในการทำพยาธิหรือว่าในการตั้งโปรแกรมถ่ายพยาธินั้น แนะนำนะครับเกษตรกรคนเลี้ยงแพะแกะนั้น ต้องตั้งโปรแกรมครับ โปรแกรมถ่ายพยาธิจะเป็นโปรแกรมถ่ายพยาธิชนิดกรอกหรือชนิดฉีด หรือชนิดกรอกแล้วก็ชนิดฉีดในวันเดียวกัน จะตั้งโปรแกรมไว้หนึ่งเดือนต่อครั้ง หรือสามเดือนต่อครั้ง หรือหกเดือนต่อครั้ง หรือจะถี่กว่านี้ก็ได้นะครับ ในการถ่ายพยาธิทั้งพยาธิภายนอกและพยาธิภายใน แบบชนิดฉีดใต้ผิวหนัง และแบบชนิดกรอกเข้าที่ปากครับ ก็สามารถถ่ายพยาธิได้ทำให้แพะแกะอ้วนได้นะครับ ในการถ่ายพยาธิ เพราะว่าไม่มีปรสิตที่จะทำการดูดแร่ธาตุอาหาร แพะแกะก็จะอ้วนขึ้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าจะให้แพะแกะอ้วนดีเราก็ต้องมีอาหารเสริมครับ อาหารเสริมเช่น พวกกากถั่วเหลือง หรือว่าหัวอาหารต่างๆ แต่แนะนำนะครับ หัวอาหารนั้น อย่าให้กินมากเกินไป ถ้ากินมากเกินไปก็จะมีโอกาสทำให้แพะแกะท้องอืดตายได้นะครับ ควรให้ปริมาณพอเหมาะ เช่น ให้ให้ปริมาณหนึ่งกำมือก็พอครับ หนึ่งกำมือก็พอ แต่แต่ละตัวแต่ละวันนะครับ วันนี้แล้วก็ปล่อยแพะปล่อยแกะออกมาเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ ก็มาพูดคุยกันเรื่องข้อดีและข้อเสียของการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแบบปล่อยเลี้ยง มีทั้งข้อดีและข้อเสียมีหลากหลายข้อนะครับ ซึ่งเรายกตัวอย่างมาเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ แพะแกะของเราก็เป็นแบบแพะ แพะสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงคือสายพันธุ์บอลลูกผสมครับ ตัวสีขาวหัวสีน้ำตาล ก็จะมีแกะครับ แกะที่มีขน ขนที่เรียกว่าแกะพันธุ์ดอปเปอร์ครับ ดอปเปอร์ที่มีขนเห็นไหมครับ มีขนพันธุ์ดอปเปอร์ ส่วนแกะที่ไม่มีขน เรียกว่าพันธุ์แซนต้านะครับ พันธุ์แซนต้า ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ แพะกับแกะ ส่วนแกะครับ ส่วนมากแกะที่เราซื้อมาก็เป็นแกะลูกผสมนะครับ จะผสมหลายสายพันธุ์มาแล้วนะครับ อันนี้ก็มีวัวมาเลี้ยงด้วยนะครับ เราเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะด้วยกันครับ เวลาวัวเดินมาแพะแกะก็จะหนีนะครับ เพราะว่าแพะแกะก็กลัววัวเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แพะพ่อพันธุ์ของเราครับ เจ้าหมูเฮงนะครับ แพะพ่อพันธุ์ของเรา เป็นแพะพันธุ์บอร้อยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ